สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ Fang มี Honda Civic FD หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันเก้า นะคะ สีดำเพิ่งเข้ามาใหม่หนึ่งคันค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับทะเบียน ชกชวแหวน เก้าสามแปด กรุงเทพมหานครค่ะ ไฟหน้ามัลติรีเฟลกเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นสีดำนะคะ ภายในสีเบจนะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้า ใครที่กำลังมองหา Civic เอฟ ดี อยู่นะคะ คันนี้นะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะได้เป็นกระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานทุกบานเลย เดี๋ยว Fang พามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ภายในลูกค้าจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีรอยแตกรอยยับเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี ภายในนะคะ ใหม่ๆเลย ภายในไม่มีช้ำเลย เลขไมล์นะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นตัว เอฟ ดี นะคะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันเก้า นะคะ สีดำสวยๆเลยนะคะ เป็นรุ่นที่หายากนะคะ คันนี้เราคัดเกรดเข้ามาเช่นกันนะคะ ลูกค้า เป็นรถคัดเกรด เอ นะคะ ภายในสวยๆเลย ใครที่ชื่นชอบนะคะ Civic ตัวนี้ก็สามารถสอบถามนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สีดำนะคะ เงาๆเลย ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ให้ทั้งหมด สอง จุด อันนี้จะได้เป็นไฟแปดเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นไฟแปดเหลี่ยมนะคะ สวยๆเลย เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนทั้งคันเลยค่ะ ได้มาหนึ่งคันนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาเลย นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ถ้าเป็น Civic ตัวนี้นะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ เพจรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจน หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยถูกไขเลยค่ะ ภายในก็จะมีเป็นสำเนาให้นะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นรถมือเดียวเลย รถคัดเกรด เอ นะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักนะคะ หรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ สวยๆเลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวห้องเครื่องแล้วก็ด้านหลังต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างด้านหน้าเลยนะคะ ลูกค้า ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังคงติดอยู่เลยนะคะ หัวน็อตที่ฝากระโปรงหน้านะคะ ไม่มีรอยถูกไขเลย หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะคะ ไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอนนะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สีดำภายในสีเบจนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจใหม่ๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวฟางพาดูโครงสร้างด้านหลังต่อเลย ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับถาดรองสัมภาระนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ ยางอะไหล่ครบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอน อ่ะ รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ ยังคงเห็นอยู่เลย รอยเชื่อมต่างๆนะคะ ลูกค้า รอยเชื่อมเดิมโรงงานเลยนะคะ แนบสนิทสวยๆเลยค่ะ คันนี้สวยมากๆเลย ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหา Civic เอฟ ดี รุ่นนี้อยู่นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ภายในใหม่ๆเลยนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ รับประกันเลย ไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีมาแน่นอนค่ะ ราคา สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทค่ะ สามารถเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีค่ะ เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะคะ มาเช็คเครดิตได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ผ่อน หนึ่ง ปีขึ้นไปผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ตอนนี้มีแคมเปญขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะ อ่า ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฝากฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ